เออตอนนี้ตอนนะครับ ตอนนี้เราตอนกิ่งฝรั่งกิมจู หรือว่าหมักซีดานะครับ ตอน กิ่งของฝรั่งกิมจูนะครับ ตอนนี้ก็กำลังดอกนะครับ แล้วก็มี ลูกที่ตกค้างอยู่ก็มีนะครับ นะลูกที่ยังตกค้างอยู่นะครับ แต่ไม่ได้ไม่ได้ห่อนะครับ ไม่ได้ห่อนะตอนนี้ก็ดอกยังมีลูกที่ตกค้างอยู่นะ ก็ยัง ลูกยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้ห่อนะครับ ก็มีลูกที่ตกค้างอยู่นะครับ ลูกที่ตกค้างอยู่นะครับ แล้วตอนนะครับตอนตอนกิ่งนะครับ ตอนกิ่งฝรั่งกิมจูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกที่ ปล่อยธรรมชาติเลยครับเพราะว่าเราเก็บผลหมดแล้วนะครับอันนี้มัน เป็นผลที่ เล็ดลอดสายตานะครับตัวนี้ เล็ดลอดสายตานะครับตัวนี้ ยังไม่ ยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ ตรงนั้นก็มีนะ เนี่ย นี่ครับ เออ ก็ ใหญ่กว่ากำปั้นแล้วครับลูกนี้ใหญ่กว่ากำปั้น ใหญ่กว่ากำปั้นแล้วนะครับ นี่ ก็กำลังดอกนะครับ ตัวนี้ โอ้โหมีลูกเล็ดลอดสายตา หลายลูกนะ นี่ เล็ดลอดสายตานะครับ โอ้โห มองไม่เห็นเลย โอ้มันออกลูกแล้วเนี่ย นี่มันออกลูกใหญ่แล้วเริ่มใหญ่แล้วนี่ โอ้ยจะได้ห่อแล้ว นี่ ลูกนี้ก็ใหญ่แล้ว เดี๋ยวก็จะห่อแล้ว เล็ดลอดสายตานะนี่ เออเล็ดลอดสายตาหลายลูกนะนี่ นี่กำลังใหญ่นะครับนี่กำลังโตนะ กำลังโตนะ นั่นเป็นต้นที่เราตอนนะครับ ต้นที่ตอนนะ โอ้โห แต่ว่าลูกนี้ใหญ่มากนะครับ คือปกติเราก็เก็บผลหมดแล้วนะ แต่ลูกนี้ใหญ่มาก ลูกใหญ่ลูกนี้ แต่ก็กำลังดอกครับ กำลังออกดอก กำลังดอกเลย โอ้ลูกนั้นก็เนี่ยลูกนั้นก็อยู่นั่น โอ้เล็ดลอดสายตานะครับ